สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีการมาแนะนำกันง่ายๆกันนะครับ จะเป็นวิธีการสแกนข้อความจากรูปนะครับที่เราส่งกันในแชท Line นะครับ ต่อไปเราก็จะไม่ต้องเสียเวลา เอาข้อความจากรูปแล้วมาพิมพ์เองกันแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ของเรากันนะครับ ก็ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันเข้ามาแล้วนะครับให้ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแชทที่มีในส่วนของรูปภาพนะครับ ที่เราจะต้องการสแกนออกมานะครับ ก็ผมก็จะเลือกเป็นแชทแชทนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เลือกรูปนะครับ ที่เราจะต้องการสแกนข้อความออกมานะครับ ผมก็จะเลือกเป็นรูปรูปนี้กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราคลิกรูปขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็หลังจากที่คลิกรูปขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็ให้พื้นหลังมันเป็นสีดำๆประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านทำตามกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกรูปขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราสังเกตไปที่แถบด้านบนนะครับ ที่เป็นอักษรตัว A ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเพื่อที่จะสแกนกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการสแกนข้อความนะครับที่อยู่บนรูปออกมานะครับ เมื่อสแกนข้อความเมื่อระบบสแกนข้อความเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีส่วนของ pop up แสดงขึ้นมาด้านล่าง ก็จะเป็นตัวอักษรดังแสดงในรูปกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังแชร์นะครับ เพื่อที่จะแชร์ไปยังส่วนหน้าแชทของเรากันนะครับ เมื่อแชร์ออกมาแล้วก็จะเป็นข้อความนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกเพื่อส่งข้อความกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกในส่วนส่งข้อความแล้วนะครับ ข้อความก็จะถูกส่งมายังในส่วนของแชทของเรากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับวิธีการสแกนข้อความจากรูปนะครับ ที่ส่งกันในแชท Line ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ